สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้วันนี้นะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Devil May Cry แล้วก็คลิปในวันนี้ผมจะไปฟาร์มการ์ดเวทนะครับ โดยที่สะสมพิซซ่าเนี่ยได้ทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าพิซซ่า ห้าร้อยยี่สิบ เนี่ยเราจะได้การ์ดเวทอะไรดีๆบ้างไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมยังหาการ์ดเวทของเวอร์จิลหลอดสายฟ้ากับอ่าเลดี้แม่มดน้ำแข็งอยู่นะครับไปไปดูกันเลยครับ ผมก็ได้ทำการใช้พิซซ่าไปทั้งหมดแล้วนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งการ์ดเวทที่ได้มานะครับ มีด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบสี่ ใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตำแหน่งกันเลยแล้วกันนะฮะ เรามาดูการ์ดทองของตำแหน่งที่หนึ่งกันก่อนแล้วกันนะครับ ตรงมุมบนของการ์ดนะครับ จะมีคำว่า new นะครับ อันนั้นคือรอบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ผมได้มาใหม่แล้วผมยังไม่ได้เปิดดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย ใบนี้ใบนี้สวยนะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตี อ่า ใบแรกมันออฟโจมตีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าโบนัสเนี่ยได้โบนัสฟื้นฟูกับพลังโจมตีที่ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ มีแค่อันสุดท้ายที่เป็นค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองอัพให้เป็นเลเวลห้ากัน แล้วดูว่าออฟอันสุดท้ายจะได้อะไรนะครับ ขอออฟสวยๆหน่อยก็พอเดี๋ยวเลือกวัตถุดิบ เอาการ์ดม่วงมากินให้หมดๆไปเลยนะฮะ จะได้ไม่ไม่เกะกะนะครับ มีขวดน้ำยาสำหรับอัพการ์ดอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ขวด น่าจะพอไหวไปดูกันครับว่าได้อะไร เฮ้ย สวยนะ ใบนี้สวยเลยนะครับ ได้อัตรา critical มา โอ้อันนี้แจ่มเลย โอเค ใบนี้แจ่ม ใบนี้แจ่ม นี่นะฮะ ล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหลุดนะฮะ ส่วนใบนี้ โอ้ ใบนี้ข้ามมาเลยนะฮะ มา ใบต่อมาครับ อันเนี้ยดีนะ ตรงที่ว่ามันมีออฟหลักเนี่ยสองอันนะฮะ ก็คือได้ลด damage อีก ศูนย์จุดสอง แต่ว่าออฟรองเนี่ยคือไม่ไหวจริงๆนะฮะ ข้ามไป อันนี้ก็ พอได้อยู่นะครับ แต่ว่า ออฟสุดท้ายเป็นออฟ เอช พี นะ ถ้าเกิดให้เลดี้น้ำแข็งใส่จริงผม ผมให้ใส่ใบนี้ดีกว่า ใบต่อมา โอ้โห อันนี้นี่ออฟลองห่วยเลยนะครับ มีค่าป้องกันกับ เอช พี ที่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ อัตราคีกับฟื้นฟู แปดจุดสี่ นะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายเป็นเป็นพลังโจมตีนะฮะ ไปลองวัดดวงดูแล้วกันว่าได้เราจะได้ออฟอะไรกันนะฮะ สามสิบขวดต่อหนึ่งเลเวลนะฮะเดี๋ยวผมจิ้มรัวๆก่อน เลเวลสามแล้ว ก็ดีนะผมจะได้รู้ว่าเลเวลห้าใช้กี่ขวดนะครับ อ่าใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบขวด อ่ะอัตราคีกับโบนัสฟื้นฟูพลังโอ้โหห่วยเลยนะฮะได้ค่าป้องกัน เรียบร้อยครับใบนี้ ใบนี้โอ้โหใบนี้ก็ไม่สวยนะครับใบนี้ออฟลอง ห่วยเลย ใบโอ้ใบนี้ก็ห่วยเหมือนกันนะครับ ต่อมาก็เป็น การ์ดของเวอร์จิล อันนี้ไม่สวยนะฮะออฟลอง ใบนี้เนี่ย สวยอยู่ <laughs> แต่ว่าอันสุดท้ายเป็นค่าป้องกันธรรมดาเลยอันนี้ผมไม่อยากไม่อยากไปสุ่มจริงนะ ไม่เอาดีกว่า จะได้ไม่เปลืองนะครับ อันนี้ก็ไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวยนะครับ อันนี้พอลุ้นได้หน่อยเพราะว่าค่าป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ ไปลุ้นเลยพัฒนานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเอาการ์ดใบเมื่อกี้มากินนะครับใบที่ผมอัพไป เลเวลห้า เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะฮะ อย่างน้อยๆก็ให้มันเป็น วัตถุดิบให้มันมีประโยชน์บ้าง อ้าวหายไปไหนวะหาไม่เจอ อ่ะนี่ ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์อ่าน่าจะเป็นใบนี้นะเมื่อกี้ที่ผมที่ผมบวกไป อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็ต่อด้วยน้ำยา อ้าว ผิดใบ อ่ะ กดผิดอีก อ่า เลเวลสี่ เลเวลสี่ นี่อยู่ใบนี้ อ่า ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์จะได้อะไรมา โอ้โห ได้พลังพลังโจมตีปกตินะครับ ก็กินครับ ไม่สวยนะฮะ อันนี้ ใบต่อมาเป็น โอ้โห อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยตรงที่ เอ่อ ออฟรองอันที่สองนะครับ เป็นพลังโจมตี ยี่สิบเอ็ด ใบนี้สวยครับ ใบนี้ อ่า โบนัสฟื้นฟู damage ทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สวยอยู่นะครับ ไป ลุยครับผม มีโนเลเวลห้า อันนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำยา สำหรับน้ำยาก็ไม่ต้องกดรัวมากนะครับ เพราะว่ามันเลเวลสี่แล้วนะ อ่า โอ้โห เอช พี หนึ่งร้อยสี่สิบ น้ำตาจะไหล เออ จากการ์ดที่ออฟสวยๆ ไม่สวยเพราะออฟ ออฟรองอันที่สี่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุด อ๋อ ยังเหลืออีกสามใบ ไม่ใช่ใบสุดท้ายนะ โอ้โห ใบนี้ไม่สวยนะครับ ออฟรอง ใบนี้ก็ไม่สวย อ่า อันนี้ก็ไม่สวยนะครับ มา เรามาดูตำแหน่งที่สองกันต่อนะครับ ตำแหน่งที่สอง อันเนี้ยได้อยู่นะฮะ มีอัตราคริกับโบนัสฟื้นฟูนะครับ เป็นถ้าเกิดผมทำเนี่ย ผมก็จะทำให้ อ่า ให้ Lady Spark ใส่ จัดไปนะครับ มีโนเลเวล น่าจะอันนี้มั้งเมื่อกี้ อ่า ได้เลย ได้เลเวลห้าเลย เอ๊ะ เดี๋ยวผมดูใบนี้สิ อ๋อ เอาใบนี้ดีกว่า โอเค อันนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับ เพราะว่าอันที่เราได้ออฟเพิ่มมาคือ damage ทั้งหมดเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ก็สวยอยู่ ใบนี้เดี๋ยวล็อกไว้ก่อนนะครับ ใบนี้ โอ้เดี๋ยวผมต้องเป็นเบอร์สองสิ เมื่อกี้ผมลืมเลือก อันนี้ออฟลองไม่สวยนะครับ ต่อไปเป็นการ์ดของ Lady แม่มดน้ำแข็ง สองใบนี้ไม่สวย ใบนี้ก็ไม่สวยนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นของลอร์ดเวอร์จิลนะฮะ เวอร์จิลสายฟ้า อันเนี้ยออฟหลักอะสวย แต่ว่าออฟรองอะไม่สวย อันนี้ก็สวยอยู่นะฮะ แต่ว่าออฟสุดท้ายมันเป็นออฟค่าป้องกันนะครับ อ่า นีมาอันนี้ก็สวยนะ มีโบนัสฟื้นฟูพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอช พี แต่ว่า เอช พี เนี่ยไม่อยากได้ ใบนี้ Critical Damage กับ Damage กายภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ผมข้ามไปก่อนแล้วกัน เรามาดูใบที่สามกัน ใบที่สาม โอ้โห ออฟหลักก็ไม่สวยแล้ว ออฟหลัก เอช พี สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนใบเนี้ย ออฟหลักสวยนะ อัตรา Critical นะครับ แต่ออฟรองห่วยทั้งสามอันเลย ใบนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ใบนี้สวยมากเลยนะ ออฟหลักกับออฟรองอันแรกเนี่ย เพิ่มอัตราคิกับเพิ่ม Critical Damage แต่ว่าไอออฟรองอีกสองอันเป็นค่าป้องกันกับ เอช พี ธรรมดาง่อยๆ อันนี้ออฟหลัก เอช พี นี่ก็ เอช พี นะครับ ใบนี้ โอ้โห ใบนี้ก็ไม่สวยเลย ของ Lady แม่มดน้ำแข็งจบละ มา เรามาดูที่เวอร์จิลหลอดสายฟ้า อันนี้ไม่สวย อันนี้ก็ไม่สวย อันนี้ก็พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ Critical Damage Damage ธาตุสายฟ้า แต่ว่าอันสุดท้ายอ่ะมันเป็นพลังโจมตีธรรมดานะครับ ไม่ใช่พลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สวยอยู่ดีนะครับ ส่วนนีมาอันสุดท้าย โอ้โห ออฟ ออฟหลักอันแรก เอช พี นี่ก็ เอช พี อีกแล้ว อันนี้ โอ้โห อันนี้ก็ไม่สวยนะครับ มา อันสุดท้ายแล้วนะฮะ แบบที่สี่ เริ่มจากการ์ดของ Lady แม่มดน้ำแข็ง อันนี้ก็ damage ธาตุน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าออฟลอง ออฟลองมันไม่สวยอันสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเป็น อ่า ป้องกัน อันนี้ โอ้โห อันนี้ออฟหลักไม่สวยนะ ค่าป้องกันเปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช้อ่ะ ใบต่อมาเป็น เอช พี นะครับ อันนี้ก็ อืม อันสุดท้ายเป็นค่าป้องกันนะครับ มา ของเวอร์จิลหลอดสายฟ้ามีอยู่สองใบ โอ้โห ค่าป้องกัน โอ้ อันนี้ออฟหลักค่าป้องกันเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ เรียบร้อย ไม่ทำเลยนะฮะอันนี้ ส่วนอันนี้ อันเบวูฟน่าจะเป็นการ์ดสายซับ โอ้โห แต่ว่าออฟหลักเป็นค่าป้องกัน อันนี้ก็ออฟรอง เอช พี หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้ก็ออฟหลักเป็น เอช พี เรียบร้อยครับ ก็ การ์ดทั้งหมดก็มีแค่นี้นะฮะ ที่คิดว่าไม่น่าจะทำนะครับ เดี๋ยวดูการ์ดทั้งหมดก่อนนะครับ อ่า ใบที่ อันนี้เลเวลสิบ เลเวลหก อ่า มีโนหนึ่งกับ อ๋อ มีโนหนึ่งอันนี้สองอัน อ๋อ อันนี้ อันนี้ของหนักพเนจรสายฟ้า อัตราคิ critical damage อันนี้มันมีโบนัสฟื้นฟูนะฮะ แล้วก็ ของเวอร์จิลหลอดสายฟ้ามีแค่ โอ้โห มีแค่สองใบจริงๆ อย่า อย่าเรียกว่าสองใบเลย เรียกว่าใบเดียวก็ได้นะครับ เพราะใบนี้ทำมาตั้งนานแล้ว อ่า ใบที่หนึ่ง เดี๋ยวผมลองไปดูเวอร์จิลก่อนนะครับ ว่าใบที่หนึ่งมันใส่อะไรอยู่ โบนัสฟื้นฟู โอ้โห ใบนี้สวยกว่านะครับ สำหรับใบที่หนึ่ง ถ้าเทียบกันแล้ว อ่า ฟื้นฟู แปดจุดสี่ อันนี้ เก้าจุดหก อันนี้แต่ว่าใบที่ผมใส่อยู่มี Critical Damage กับโจมตีเปอร์เซ็นต์ ใบ ใบที่ใส่อยู่อันนี้สวยกว่านะครับ น่าจะไม่มีอะไรละที่เหลือ ที่เหลือก็เป็นการ์ดเวทที่เอาไว้ ให้ เราเอามากินกันเองนะครับ เพื่อเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่นะครับ สำหรับการ์ดเวทนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้ว่าการ์ดเวทใส่อะไรดี ก็คอยติดตามคลิปกันไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายาม ทำคลิปที่หาการ์ดออฟ แล้วก็จะอธิบายว่าออฟไหนสวยไม่สวยอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะว่าการ์ดออฟที่ได้มาก็คือ มีสวยแค่ไม่กี่ใบนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้มา ห้าสิบ ห้าสิบสี่ ใบก็ตามนะครับ เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยกับการหา ตัว การ์ดเวทนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิป การ์ดเวทก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ